ทีมากๆเลยนะคะฝากน้องอัศนีค่ะแม่วันนี้ที่เปิดจำหน่ายไว้ในอ้อมอกอ้อมใจด้วยนะคะขอบคุณค่ะ ขอบคุณนะคะขอบคุณนะคะ หนูย้ำเหมือนเดิมว่ามาลัยที่คอหนูแล้วก็ที่ข้อมือหนูหนูจะไม่แกะนะคะ มานอนกอดอย่างนี้ทั้งคืนเลยค่ะขอบคุณมากๆเลยนะคะ นะคะ ขอบคุณรางวัลด้วยนะคะ ขอบคุณนะคะ
ขอเสียงปรบมือดังๆให้กับน้องอัศนีค่ะ เป็นยังไงบ้างเหนื่อยไหมคะ
ไม่เหนื่อยเลยค่ะวันนี้แบบรู้สึกใจฟูมากนะคะ
อ่านะคะเป็นยังไงบ้างคะแม่แม่วันนี้มีความสุขไหมคะ อยากฟังต่อไหมคะ เดี๋ยวเราจะไปฟังกันต่อที่บ้านเนาะเอาไม่เอาเนาะไม่เอานะคะขอบคุณน้องอัศนีค่ะเดี๋ยวให้น้องไปพักผ่อนด้านล่างก่อนนะคะ และสำหรับงานของเราค่ะแม่แม่ขาจัดต่อเนื่องนะคะตั้งแต่วันที่สามไปจนถึงวันที่สิบตุลาคมค่ะณศูนย์การค้าแปซิฟิกพาร์คศรีราชานั่นเองค่ะซึ่งงานของเราค่ะเป็นงานที่ได้รวบรวมค่ะมหกรรมพันไม้และสัตว์เลี้ยงนะคะไว้ที่นี่ค่ะให้กับทุกท่านเนี่ยได้เดินเลือกซื้อสินค้ากันค่ะพร้อมทั้งจับจ่ายใช้สอยนะคะซื้อสินค้าในราคาพิเศษค่ะเอาละค่ะแม่แม่ค่ะ ตอนนี้เป็นยังไงบ้างคะรู้สึกว่าหน้าเวทีตื่นเต้นจังเลยตื่นเต้นไหมคะ เหนื่อยหรือยังคะ เบื่อหรือยังเอ่ย เอาอีกไหมคะ ไม่ได้ยินเลยเสียงเบาเนาะเสียงเบารู้สึกว่าเสียงเบาจังเลยเมื่อกี้เนี่ยเหมือนว่าไม่ค่อยสนุกเท่าไหร่เลยหน้าเวทีโยกกันน้อยมากรอบนี้ขอโยกให้แบบว่าเยอะกว่าเดิมได้ไหมคะสัญญากันได้ไหมคะว่าเราจะโยกกันให้เยอะกว่าเดิมได้ไหมคะ ได้ไหมคะ สุดยอดมากสุดยอดมากแอบตกใจเหมือนกันนะอยู่หน้าเวทีนี่แอบตกใจนะเออแอบตกใจอยู่เหมือนกันค่ะด้านซ้ายด้านซ้ายพร้อมไหมคะด้านซ้าย เขาถามด้านซ้าย เขาถามด้านซ้าย เดี๋ยวแบ่งเดี๋ยวแบ่งอันนี้คือซ้ายนะอันนี้ตรงกลางอันนี้คือขวานะ ด้านซ้ายพร้อมไหมคะ ด้านซ้ายไม่ค่อยดังด้านซ้ายคุณแม่เราอยู่ตรงกลาง เราอยู่ตรงกลางอะนะอะนะอะนะ ด้านซ้ายพร้อมไหมคะ ด้านซ้ายเบามากเลย ตรงกลางพร้อมไหมคะ โอ้โหตรงกลาง น่ากลัว น่ากลัว ด้านขวาแล้วค่ะ ขอเสียงให้กับน้องไรอันค่ะ